ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 เปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในพื้นที่โครงการฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริ เมื่อวันอังคารที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 เวลา 8:45 น.ที่โครงการตัวอย่างหนองหมากเฒ่า อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร พลตรีประสิทธิ์ ทิสาวงศ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาในพื้นที่โครงการฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ โดยมีนายอำเภอเมืองสกลนคร หัวหน้าส่วนราชการ จิตอาสา 904 ร่วมกิจกรรม พร้อมใจกันกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ที่ได้ทรงพระราชทานโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 ด้วยมุ่งหวังให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้างงานขาดรายได้จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้มีรายได้และพึ่งพาตนเอง รวมทั้งมีความรู้จากการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ มีแหล่งอาหารที่ปลอดภัยให้กับตนเอง ครอบครัวและชุมชนอย่างถาวรและยั่งยืน อีกทั้งเพื่อให้ฟาร์มตัวอย่างมีการพัฒนาผลิตผลทางการเกษตร เป็นสถานที่ศึกษาดูงานและให้ความรู้ด้านการเกษตร การปศุสัตว์ที่ถูกต้องแก่ประชาชน โดยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 ได้มอบผักปลอดสารพิษที่เป็นผลผลิตจากฟาร์มหนองหมากเฒ่าให้กับประชาชน จากนั้นร่วมกับส่วนราชการ จิตอาสา 904 และประชาชน ปลูกไม้ยืนต้นไม้ผลในพื้นที่แปลงเกษตรอีกด้วย ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ 29 รายงาน